วันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าครั้งอดีตนี้ก็เกิดการมีบ้าน นะครับเขามีบ้านนะครับเขาจะมีบ้านเขาสร้างบ้านอยู่นะครับซึ่งเขาเลิกกับครอบครัวเขาครับ นะครับเขาก็ต้องอยู่คนเดียวครับ วิกฤตของไอ้พวกที่ชอบมาหมกการค้าขายของพื้นที่หน้าบ้านเราขายนะครับของพื้นที่ผมขายหน้าบ้านแล้วผมไม่ให้ครับ ผมแล้วจะไปก่อกวนคนที่มีบ้านนะครับแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าคนเลิกกับครอบครัวเขานะครับคนนี้ผมนะครับเลยไม่ให้พื้นที่พวกหมกหมามาคิดมา ก๊อปปี้งานค้าขายในหน้าบ้านชุลมุนนะครับ